ัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันสูตรสามตัวบนรัฐบาลไทยนะคะชุดเดียวตัวในเน้นนะคะสูตรพาลยนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นสูตรพิเศษนะคะมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเรีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะหากว่ามีตัวที่ชอบก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะท่านผู้ชมนะ,ะส่วนที่เราเอามาคำนวณคะ่ะ หลักพันนะคะบวกกัน3ครั้งบวก9คงที่นะคะเสร็จแล้วก็ตัวหลักสิบบนนะคะก็เอาหลักหน่วยล่างมาบวกร้อยคอคอหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็บวก10คอหนึ่งนะคะบวกกัน3ครั้งนะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็หลักหน่วยนี้นะคะหลักร้อยบนนะคะบวกกัน2ครั้งนะคะแล้วบวก3คงที่นะคะท่านผู้ชมามาดูกันค่ะ เอาศูนย์นะคะบวกศูนย์บวกศูนย์ค่ะเดี๋ยวบวกเก้าของทีนะคะอ่านี่จะเป็นหลักพันนะคะงวดงวดแรกนี้นะคะอ่ะก็เป็นเก้าค่ะเสร็จแ,แล้วมาหลักสิบค่ะเอาหนึ่งมาบวกสี่นะคะแล้วก็บวกสี่ทีบวกสี่นะคะบวกสี่นะคะท่านผู้ชม 1>, 1บวก4เป็น5ค่ะเอา5้มาบวกสทีเป็น9ค่ะเอา9มามาบวก4บวกสนะคะอ่ะก็ลงไายเลขก7นะคะท่านผะู้ชมมาดูหลักหน่วยนะคะเอาหลักร้อยนี่ยมาบวกกัน2บก2นะคะแล้วก็บวก3ามของทีนะคะท่านผะูนะะ้ชมอ่ะก็เป็น7ค่ะคะ่นะ,คะ,นะคะ บบนีเม็ดเดียวนะคะแล้วก็จับคู่อส,อสองตัวบนด้วยนะ,ะถ้าเขาเป็นคู่โต๊ดนะเราก็จับไปแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่เข้าคู่นี้เนาะงงขออภัยท่านผู้ชมนะคะ วงผิดไปนะไม่เป็นไรอ่ะวงไปเลยเนี่ยงวดที่สองค่ะงวดที่สองเราก็เอาเจ็ดนี้นะคะมาบวกกันสามครั้งนะคะท่านชมแล้วก็บวกเก้าของทีอทีนะคะแล้วก็ศูนย์ค่ะแล้วเอาสามค่ะสามบกเก้าค่ะแล้วก็บวกหก 6, บวกหกบวกหกนะคะสามบกเก้าเป็นสองค่ะเอาสองมาบวกหกเป็นแปดค่ะ 8ปบวก2ก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็บวก6บวกก็12นะคะ8บวก2ก็เป็น0นะนะ,ะอันนี้ก็เป็น0ค่ะศูนหลักหน่วยนะคะก็เอา7นี้นะคะ7บวก7นะคะบวก3คงทีท่นะคะ,ะก็เป็น7ค่ะค่ะทุกคนโตรนี้จะมาแบบนี้ค่ะศ0นค่ะงวดนี้นะคะเราก็จับคู่แบบนี้ไปเลยนะคะศ0์0แล้วก็ ศูนย์เค่ะ,อ,ะอย่างนี้ค่ะ,ะดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะงวดที่เพิ่งออกไปก็เอา8นี้มาบวกกัน3ครั้งนะคะก็ลงท้ายเลข4ค่ะบวก9คของที่อีกทีนะคะ,ะก็เป็น3ค่ะ,ะหลัก10ค่ะก็เอา1 มาบวกสองค่ะบวกบวกแปดบวกแปดบวกแปดค่ะท่านผู้ชมหนึ่งบวกสองเป็นสามค่ะเอาสามมาบวกสี่ก็แล้วกันนะคะอันนี้แปดบวกกันสามครั้งก็ลงค้าเลขสี่นะคะนะคะขออภัยค่ะท่านผู้ชม,มสามบวกสี่เป็นเจ็ดค่ะอืมเสร็จแล้วก็เอาเจ็ดนี้นะคะเอาหลัก เอาเจ็ดนี้บกกันสองครั้งค่ะบก3ามคงทีอีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลขเจค่ะอ่ะเมื่อที่เพิ่งออกไปนะคะสูตรใหม่นะท่านผูชมใครชอบก็ตามนะคะ3 7แล้วก็7จค่ะ รา,าดูงวดงวดที่จะออกนี้นะท่านชมเนี่ยเอาหลักพันบวกกัน3ครั้งบวกเก้าคงที่นะคะแล้วก็เอาหลักหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งนะคะเสร็จแล้วก็หลักร้อยคอหนึ่บวกกัน1ครั้งนะคะหลัก10บคอหบวกกัน3ครั้งนะคะแล้วก็บวก3ามคงที่นะคะเสร็จแล้ว ure, บวก3ามคงที่ใช่แล้วขอไปค่ะไม่ใช่บวก3ามคงที่นะ,ะบวกกัน3าครั้ง ูดผิดนะกับขอโทษขออภัยหลักหน่วยบนนะคะเอาหลักร้อยนะคะบวกกันสองครั้งบวก3าคงที่นะคะท่านผู้ชมโอเคนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะอะ่เรามาบวกพร้อมกันนะคะ7จบวกกัน3ามครั้งนะคะหลักพันแล้วก็บวก9้าคงทีอีกทีนะคะอ่าก็เป็นศูนย์ค่ะ แล้วหลักสิบค่ะเอาศูนย์มาบวกสองค่ะบวกหกนะคะแล้วบวกหกบวกหกค่ะสองบวกหกเป็นแปดค่ะเอาแปดมาบวกสองก็แล้วกันนะคะบวกหกบวกก็เป็นสิบสองนะคะแปดบวกสองก็เป็นสิค่ะเป็นสินะเสร็จแล้วก็มาหลักหน่วยนะคะก็เอาสามบวกกันสองครั้งค่ะ แล้วบวกสามคงทท,ทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชมอ่าแล้วแต่ชอบนะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะคะศูนย์ศูนย์เก้าค่ะแล้วก็ศูนย์ศูนย์เอ่อศูนย์เก้านะคะอันนี้จะเป็นสองตัวบนนะคะเดี๋ยวพี่ช้างขอเพิ่มเติมอีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมทําไมถึงเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นแบบนี้คะ่ะเพราะว่าสูตรเด่นของเรานะคะสูตรวิ่งบนของเราจะเป็นสูตรนี้เนาะ สสูตรนี่เขาก็เคยมานะคะที่ช่างจะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือตัวนี้ละค่ะที่จะเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ,ะจับคูประมาณนี้จับเพิ่มเติมเข้าไปนะคะเอ,ออไอนี่เราเขียนใกล้เกินไปแล้วเนาอะ,อะจับเพิ่มเข้าไปนะคะศ1 9ย่าค่ะ,ะประมาณนี้นะคะท่านชมกับหัวด้วยนะอมมกระโดกหัวด้วยนะคะท่านชมเดี๋ยวนะ าบางท่ก็อาจจะประานี้เดียวเดียวเดียวอ่ากระโดดขัวแบบนี้บ้างนะคะบางทีเราก็ไม่ได้รอบคอบนะเวลาออกมาแล้วก็จะเสียใจนะคะท่านผู้ชมเราก็ต้องกระโดดลัวแบบนี้บ้างนะคะท่านผู้ชมโอเคนะคะเออมองออกเนาะ่ะดูสิ นี่สูตรใหม่นะคะสูตรพาลวยนะคะสูตรใหม่นะคะฟังให้จบนะบางทีบางท่านฟังไม่จบบอกว่างวดที่แล้วไม่เห็นอันนั้นไม่เห็นอันนี้ผมใส่ทุกตัวไม่ใช่ชุดนี้ก็เขียนอยู่แล้วว่าบอกว่าสูตรใหม่แล้วก็พูดด้วยนะคะสูตรใหม่ฟังให้จบสิคะคนหาสูตรยิ่งยากอยู่แล้วอะ่ะคุณแค่ฟังเฉยๆอะ่ะฟังให้จบคะ่ะเออประมาณนี้คะ่ะท่านชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกทา่านทุกคนเลยนะคะขอให้เฮงเฮงปังๆกันทุกท่านทุกคนเลยค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ